คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะล่องโต๊ด CH นั้นเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อน เออแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยนะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็ยังมีเทคนิคในการเล่นของแต่ละเกมดีๆด้วยนะเพื่อนเออใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมมาจองเวสองนั่นเพื่อนเออวันนี้จะมาสอนเดินเบ็ดนะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนอ๋อ วันนี้ก็จะมาสอนเดินเบ็ดนั้นเพื่อนเออเอาทุนมาแค่หกสิบแปดบาทเท่านั้นเองมาถึงแล้วก็ bet หนึ่งไปก่อนนะเพื่อน bet หนึ่งสักห้าสิบหมุนไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะเออ เอ้ยโอ้โหเป็นไงมาถึงก็เอาเลย bet หนึ่งนะเพื่อนนี่ขนาด bet หนึ่งนะ เฮ้ยเพื่อนมาดิมาดิผมตั้งใจแล้ว โอ้ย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  bet หนึ่งมาถึงก็เอาเลยหรอเพื่อน bet หนึ่งก็เอาเลยเฮ้ยฮัลโหล bet หนึ่งนะเพื่อนเออก็คือวันนี้จะสอนเดิน bet นะเพื่อนสามสามบาทนะดอกนี้เออ ก็ได้เรื่องอยู่นะผมว่าได้เรื่องอยู่นะเพื่อนนะ ก็ไม่ ก็เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผาอ่ะเออ เธอมันหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป มาหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้ my god วันนี้สอนเดินเบ็ดมาจองเวสองเด้อนานเพื่อน ก็อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยละกันนะเออว่าแต่ใครที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกแล้วก็เวลาด้วยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออ เออก็ จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็ยังพูดคุยกันในกลุ่มได้นะเพื่อนเออใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนานเพื่อนเออก็ จบจบก็ใครที่ชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe ให้ผมหน่อยละกันนะเพื่อนแล้วมาที่ดอกนี้วายต่อโอ้โห มาต่อหรือเปล่าเฮ้ยเงียบกริบนะเงียบกริบเลยนะ สวยงามหมามามาแล้วห้าขีดช่องสามมาหรือเปล่าโอ้โห ไม่มานะเออแล้วดอกนี้ไงห้าขีดมาวายสองตัวมาดิเออเป็นไงสี่บาทเข้ามาแล้ว สุดเต่ง ได้อยู่นะเพื่อนได้อยู่นะเออ แล้วยังไง แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อโอ้โหเงียบเก็บเลยไปเลยลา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  ลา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  ฮ่า โอ้ my god โอ้ my god อิดกี้อิดกี้ดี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  อ๋อเพื่อน จบเอ้ยแล้ววายสองนี้โอ้โหเจ็ดบาทเข้ามาแล้วแล้วหมามาช่องแรกมาหรือเปล่าหมามาช่องแรกจะมาหรือเปล่าเหรอเฮ้ยหมามาช่องแรกต้องอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆเลยเพื่อนแต่มันไม่เข้าให้เหรอเออโอ้โห ก็ เอ่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากผมเล่นเกมอะไรหรือเธอเอ้ยหรือว่าเธอ เพื่อนๆอยากดูเกมอะไรนะ bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ก็ลองขอเข้ามาได้นะเพื่อนถ้าผม เห็นเอ่อคอมเมนต์พอดีกับ bonus time นะก็จะเล่นให้นะเพื่อนเออและดอกและ bet หนึ่งเสร็จแล้วก็ข้าม bet กันไปเลยนะก็ต้องเป็น bet สามไปเลยนะเพื่อน bet สามนะ bet สามสักสามสิบหมุนนะเพื่อนเออ bet สามสักสามสิบหมุนยังไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะเดี๋ยวรอ bet สูงๆก่อนค่อยเปิดเทอร์โบนะเพื่อนเป็นเคล็ดลับนะเออก็สอนเล่น bet ไปเลยนะวันนี้เออ แล้วมันจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่เฮ้ย มันจะเงียบอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะเงียบอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยฮัลโหล มันจะเงียบแต่อย่างนี้ตลอดไปไม่ได้เด้อเฮ้ย ฮัลโหลเพื่อนมาหน่อยเด้อเออนี่ไงมาแล้วอืมมาดอกเดียวหกสิบสตางค์ <laughs> ไอชิบหายหกสิบสตางค์เอามาดะเบ้อเฮ้อ เอามาทำไมหกสิบสตางค์เฮ้อ เพื่อน โอ้ยโอ้ยเย่ หอยอ่ะอ๋อเพื่อนก็ดูดิมันเงียบขนาดนี้เกินไปหรือเปล่านะมันจะเกินปุยมุย และดอกนี้ไงฟรีจะเข้าหรือเปล่า ฟรีจะช่วยชีวิตผมหรือเปล่าเพราะตอนนี้เหลือสิบบาทแล้วฟรีจะช่วยชีวิตหรือเปล่าเออนะฟรีจะช่วยชีวิตหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆโอ้โห ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรเฮ้ยเออมาดิห้าบาทแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โหเพื่อนเอ้ยบึ้มเข้ามาเออสวยงามมาต่อแล้วสองขีดช่องสามมาหรือเปล่าโอ้โหมาทีละดอกทีละดอกดำเพื่อนเอ้ยแล้วหมดหรือเปล่าเพื่อน หมดครับพี่น้อง หมด ยังไง สู้ต่อดีป่ะ สู้ต่อดีป่ะเพื่อน สู้ต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่อ่ะ อ่ะ จะหมดแล้ว ถ้าเกิดหมดก็เติมใหม่ละกันนะเพื่อนไม่เป็นไร อ่ะก็กดให้แม่งหมดไปเลยหนึ่ง สอง โอ้โหมาดิน้องๆมาดิโอ้โหสวยงามมาแล้วสองขีดได้สองวายโอ้ยแล้วมันพลิกชีวิตกว่าสิบสองบาทแล้วยังมีชีวิตให้ต่อเก้าสิบบาทโอ้โห ยังมีชีวิตให้กูต่อเพื่อนแล้วขึ้นมาหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วตรงนี้เป็นไงแค่ bet หนึ่ง นี่แค่ bet หนึ่งน้ำย่อยน้ำเย็บน้ำย่อยนั้นเพื่อนเออเป็นไงแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ และดอกนี้ได้มาเท่าไหร่โอ้โหหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะจ๊ะเพื่อน โอ้โหสุดติ่งไปเลยนะโอ้ โอ้ชีด โอ้เย่ โอ้โหแล้วมาต่อและดอกนี้มายี่สิบเก้าบาทโอ้ยเพื่อนมาดิกำไรมาเยอะแล้วกำไรมาเยอะแล้วก็ต้องขึ้น bet กันไปเลยสิจ้ามึงน้องเออสามสิบเอ็ดบาทนะดอกนี้เออ มาก็ ไอ้เหี้ยไม่น่าหมดเลยเออนะก็ขอข้าม bet ไปเลยเป็น bet หกเลยละกันนะเพื่อนเออ bet หกสักสามสิบหมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปเลยนะเพื่อนเปิดเทอร์โบไปเลยนะเออก็คือแบบถ้าเกิดขึ้น bet ห้าขึ้นไปก็ต้องเปิดเทอร์โบนะเพื่อนเออมันเป็นมันเป็นเหมือนเทคนิคกันเพื่อนเอ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงโอ้และดอกนี้มาแล้วเก้าสิบหกบาทเพื่อนเป็นไง เป็นไงล่ะคะพี่น้องเออถ้าเกิดใครอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็เวลาใครสนใจก็เล็งได้คอมเมนต์แรกได้เลยและดอกนี้มาอีกหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนั้นเพื่อนโอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่น้อง โอ้โห เฮียสุดยอดไปเลยนะเออใครที่อยากเข้ากลุ่มโมเดลไทม์นะอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกแล้วก็เวลานั้นเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออก็จะมีเทคนิคในการเล่นของแต่ละเกมด้วยนะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มโอ้โหและดอกนี้เข้าฟรีกันไปเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหเข้าฟรีจนได้ bet หกนะจ๊ะแต่ไม่รู้จะแจกหรือเปล่านะเพื่อนเออ ก็ โบนัสไทม์เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันได้นะในกลุ่มนะเออพูดคุยกันเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนเออใครอยากเข้ากลุ่มอยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออ และดอกนี้ยังไง ยังไงล่ะชาน้อง มาดิ เฮ้ยแล้วเหลือสองหมุนยังไม่ถึงร้อยเลยเหรอเอ้ยและดอกสุดท้ายยังไงเอ้ยบึ้มมาเออหกบาทและดอกนี้วายต่อสวยงามเลยดิสวยงามไปดิเออโหมาต่อเลยว่ามาดิครับน้องๆดูสุดท้าย ดอกสุดทุย ดอกสุดทุยดอกสุดทุยดอกสุดท้าย โอ้โห แล้วแจกไม่ถึงร้อยเพื่อนเอ้ย ยี่สิบเจ็ดบาทเข้าเพื่อเกลือจัดอะ เกลือจังเลยอะเพื่อนเออมา ก็เป็นเบ็ดเจ็ดเลยละกันนะก็ เปิดเทอร์โบเหมือนเดิมนะก็ขอสักห้าสิบหมุนละกันนะเพื่อนเออขอสักห้าสิบหมุนละกันนะโอ๊ยแล้วเข้าฟรีอีกโอ้ย กูว่ามันไม่แจกเหมือนเดิมเอาไหมเพื่อน ผมว่ามันไม่แจกเหมือนเดิมเอาไหมเออ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะถ้าอายุต่ำสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อเออนะก็ใครที่ยังหาตังเองไม่ได้ก็อย่าเล่นละกันนะก็ เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาแล้วเออ ถ้าหาตังเองได้แล้วถ้าเกิดอยากลองอยากเล่นก็เออก็ลองเล่นไปเลยนะเพื่อนก็เข้ากลุ่มบุญธรรมด้วยนะจะได้แตก จะได้มีตังกินขนมอ่ะเออเอาง่ายๆเออนะ ก็ต้องเข้ากลุ่มบุญธรรมด้วยนะจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การแตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนเออและดอกนี้มาอีกแล้วโอ้โหแต่แจกไม่ถึงร้อยจริงๆว่ะเฮ้ย แจกไม่ถึงร้อยจริงๆเลยนะเออเก้าสิบสองบาทเอง คืออะไรอะน่าเกลียดมากเกลือชิบหายเลยนะเพื่อนเออถ้าผมพูดคำหยาบเยอะเกินไปนะก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยนะโอ้โหและดอกนี้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาท โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะดอกรวมๆแล้วนะเอออืม และมาต่อหรือเปล่าสวยงามโอ้โหทุกไม้จริงๆทุกไม้จริงๆแตกอย่างนี้ทุกไม้จริงๆโอ้โหเป็นไงอะเดินเบ็ดสูงขึ้นมาก็แตกยิ่งสูงนะเออเป็นไงแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะจ้าเพื่อนๆเออโอ้โหได้เรื่องไหม ได้เลือดหรือไล่เลือโอ้โหสุดยอด เฮ้ยเอ้ยยะยะเอ้ยยะเอ้ยมาหน่อยสวยงามไปแล้วโอ้โห ให้สุดยอดไปเลยครับพี่พี่สุดยอดไปเลยครับเพื่อนเพื่อนเออมาต่อดิเออยังไงยังไงดอกนี้อือหือ ยังไงต่อและดอกนี้วายโอ้โหวายต่อแต่ไม่มีตัวติดอ่ะเอ้ยสวย แม่งน่ารำคาญชิบหายเออ ขอจิบน้ำก่อนแล้วกันนะเพื่อน มาดิดอกนี้ยังไงมาดิครับมายี่สิบห้าบาทโอ้โหและดอกนี้สามสิบเอ็ดบาทก็มาแล้วอือหือ สุดยอดเพื่อนๆหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทนะจ๊ะเออสุดยอดไหมเพื่อนๆเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนไม่อยากพูดเยอะเจ็บดอเอ้ยเจ็บคอเออถูกแล้วสุดยอด และกำไรตอนนี้มาห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนกำไรตอนนี้มาห้าร้อยกว่าบาทแล้วเออเอาทุนมาแค่ หกสิบแปดบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนเออเอาทุนมาแค่หกสิบแปดบาทเท่านั้นเองนะและดอกนี้มาเบิ่มเบิ่มอีกยี่สิบเจ็ดบาทแล้ววายต่อแปดสิบสี่บาทครับพี่น้องโอ้โห เป็นไงเราเป็นไงเล่าครับพี่น้องเออก็ สุดติ่งกระดิ่งแมวหรือเปล่านะเออก็ ประมาณนั้น อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะโอ้แล้วได้กำไรตอนนี้มาหกร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนเออเดี๋ยวเจ้ามูนี้ผมจะขึ้นเป็น bet เป็น bet สิบให้นะเพื่อนเออขึ้นเป็น bet สิบนะก็ต้อง เราอะจะกระโดดแบบว่าจะ ไล่ bet จริงๆก็ ไล่แบบว่า ไล่กระโดด bet นะไม่ได้ไล่แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนั้นไม่เอามันเชยกันไปแล้วนะก็คือแบบผมลองใช้แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะ เออมาก็ขึ้นเป็น bet สิบเลยละกันนะเพื่อน bet สิบสักสิบหมุนไปนะ bet สิบสักสิบหมุนไปเดี๋ยวจะเลิกแล้วนะเพื่อนเออเดี๋ยวจะเลิกแล้วนะ <coughs> มาดีดอกนี้ยังไงสวยงามไหมเล่าไล่ยังไงก็ได้ทุก bet แน่นอนนะเพื่อนและดอกนี้ยังไงโอ้โหหนึ่งร้อยบาท อยากเป็นคนที่ถูกรัก สองร้อยห้าสิบบาทนะดอกนี้เออสุดยอดไปเลยนะและกำไรตอนนี้มาเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนๆยำไรยาเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะดอกนี้ยังไงโอ้โหมาสามสิบเจ็ดบาทเช่นเคยและดอกนี้สองร้อยบาทโอ้โห วันนี้บวกยับยับ วันนี้บวกยับยับนะเพื่อนเออและดอกนี้มาแตกอีกเท่าไหร่ มาแตกอีกเท่าไหร่เออมาแตกอีกเท่าไหร่นะดอกนี้โอ้โหปังไม่ไหวเลยสามร้อยยี่สิบบาทนะจ้าเพื่อนๆเออ โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะดอกนี้เออ ก็มาเดี๋ยวกำไรมาพันสามร้อยกว่าบาทแล้วก็ขอกดต่อแล้วกันนะก็ขอกดต่ออีกสักหน่อยถ้าเกิดได้กำไรมาพันห้าก็จะเลิกนะเพื่อนและดอกนี้ยังไงยังไงดีครับยังไงดีดอกนี้แหละโอ้โหเก้าร้อยหกสิบบาทเพื่อนเลิก เลิกดีครับ โอ้โหเป็นไงอ่ะขอแค่ห้าร้อยบาทแต่มึงขึ้นเป็นพันเลยนะเออก็เพื่อนๆคนไหนที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะถ้าเกิดมันตรงกับเวลาบนทามก็จะเล่นให้นะเพื่อนเออ ก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์หรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะเออก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็ยังมี เวลาบอกด้วยว่าเกมไหนแตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเออแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มเวลาเขาแตกเขาก็จะคอยส่งเกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะเออใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ยังมี การพูดคุยในสนทนาในกลุ่มโบนัสไทม์ด้วยนะเพื่อนพูดคุยกันได้นะเออแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะเพื่อนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะเออ bye bye บักแอปเปิลเออบักส้มเออ หอหอ